มาดูเรื่องราวของทีมชาติอังกฤษกันบ้างนะครับกุนซือชั่วคราวแกเร็ธ เซาธ์เกตนั้นมีข่าวดีนะครับเมื่อทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA นั้นเตรียมที่จะยื่นสัญญาให้จนถึงยูโร 2020 ด้วยกันนะครับ
ค่ะดูเหมือนผลงานจะเข้าตานะคะ ล่าสุดนี้มีรายงานจาก Daily Mail สื่อของอังกฤษค่ะ บอกว่าการเจรจาอย่างเป็นทางการ จะเริ่มขึ้นหลังจากจบเกมกระชับมิตรกับสเปนที่สนามเวมบลีย์ในกรุงลอนดอนเมื่อวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายนก็คือวันนี้นะคะ โดยที่ทางเซาธ์เกตได้พาขุนพลสิงโตคำรามชนะ 2 เสมอ 1 ตลอดการทำหน้าที่ชั่วคราว 3 เกมค่ะ เชื่อว่าน่าจะได้รับการปรับค่าจ้างขึ้นจากเดิม 750,000 ปอนด์หรือประมาณ 37 ล้าน5แสนบาทต่อปีสมัยคุมชุด U21 มาเป็น 2 ล้านปอนด์หรือประมาณ 100 ล้านบาทต่อปีด้วยนะคะ รวมโบนัส
ครับก็จะมีการทบทวนอนาคตของอดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟแอสตันวิลล่าและมิดเดิลสโบรอีกครั้งนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจฟุตบอลโลก 2018 รอบสุดท้ายที่รัสเซียนี่เท่ากับว่าคือเบื้องต้นเนี่ยให้ทำไปจนถึงฟุตบอลโลก 2018 เลยนะครับ
ค่ะ
โดยที่แซม อัลลาไดซ์นะครับอดีตผู้จัดการทีมเคยเซ็นสัญญา 2 ปีมูลค่า 3 ล้านปอนด์หรือประมาณ 150 ล้านบาทต่อปีเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าข้อตกลงของเซาธ์เกตที่ยาวนานกว่าแสดงให้เห็นความเชื่อมั่นต่อบิ๊กบอสวัย 46 ปีคนนี้นะครับ
ครับก็ บิ๊กบอสใหญ่ของ FA ทั้ง 4 คนครับประกอบไปด้วยฮาวเวิร์ดวิกิสันประธานสมาคมผู้จัดการทีมเกรกคลาร์กประธานคณะกรรมการคัดเลือกมาร์ตินเกลนประธานบริหารและแดนแอชเวิร์ธประธานเทคนิคนั้นจะเปิดฉากคุยรายละเอียดอย่างจริงจังตั้งแต่เช้าวันพุธนี้เป็นต้นไปครับส่วนคนที่จะมาทำหน้าที่ในการคุมทีมชุด U21 แทนที่ของเซาธ์เกตนั้นก็คือไอดี้บูธรอยครับ
ก็ต้องบอกว่าตัวเลือกที่เป็นคนอังกฤษแท้ๆสัญชาติอังกฤษแท้ๆนะครับมีตัวเลือกค่อนข้างน้อยสำหรับอังกฤษนะครับแกเร็ธ
ค่ะ
เซาธ์เกตเองแม้ว่าผลงานที่เคยคุมแอสตันวิลล่าจะไม่ดีนะครับแต่ว่าคุมมิดเดิลสโบรขอโทษทีนะครับจะไม่ดีแต่ว่ามาอยู่กับทีมนานนะครับคุมทีมเยาวชนมาแล้วก็มีผลงานในการอุ่นเครื่องดีด้วยนะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีสำหรับเขานะครับ
ค่ะ